เราก็มาเกาะติดสถานการณ์การเตรียมความพร้อมนะครับของ ทีม พยุหยาตราทางชลมารคนะครับอ๋อเขาลงเรืออย่างนี้นี่เองครับ โอ้นะครับ โอ้ อ้าวมีคนล้มมีคนตกเรือ มีคนลงเรือตกเรือด้วย <chuckles> มีท่านหนึ่งตกเรือนะครับโอ้ โอ้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้ มันก็จะมีจังหวะที่พลาดกันอยู่นิดนึงนะครับ โอ้
โคตรซวยลำนี้ก็เสือกขยับ ลำนี้ขยับมั่วแล้วก็ตกน้ำดิ
<chuckles> โอ้พี่เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยแหละ
เดี๋ยวก็แห้
<chuckles> อยู่ในเรือทั้งวันเลยโอเค อ๋อขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ ขึ้นได้แล้วอ๋อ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 โอเค เพิ่งเห็นนะครับว่าเรือมี ไอ้นี้ด้วย นะครับ นะครับ นี่คือที่จอดเรือของกองเรือเล็กนะครับตรง ชุมชนสันติสุขนะครับ เห็นไหมครับตรงนั้นก็ กำลังลงเรือโดยขบวนการปีนบันไดลงนะครับ งดงามเลยทีเดียวนะครับมีความพร้อมนะครับ ตรงนี้ก็คือสะพานอรุณอมรินทร์นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ใส่ชุด เต็มยศเลยนะครับ เป็นการซ้อมวันแรกที่เป็นซ้อมใหญ่วันแรกนะครับ อีกทีนึงก็คือวันที่22นะครับ นะครับ อ๋อ ก่อนออกเขาก็จะมีการซ้อมถวายบังคมด้วยนะครับ นั่นคือลำแรกที่ออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มต้นที่กองเรือเล็กนะครับ ลำแรกเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวเขาจะไปลากตรงปากแม่น้ำนะครับ ทยอยออกไปนะครับ ที่นี่คือติดกับ กรมอู่ทหารเรือนะครับใกล้ๆทหารเรือตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลศิริราชครับ นะครับ ก็จะมีหลายสีเลยนะครับหลายลำเลยทีเดียว ลำที่สองนะครับออกมาแล้วนะครับ ทราบว่าเขาจะต้องไป ถูกลากนะครับที่ปากแม่น้ำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่น่าสนใจมากวันหนึ่งเพราะว่าเป็นการแต่งกายเต็มยศนะครับวันจริงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือขบวนเรือนะครับเพื่อไปรวมพลที่ เชิงสะพานพระราม 8นะครับออกจากกองเรือเล็กนะครับ ตรงย่านสะพานอรุณอมรินทร์ครับ ทยอยไปทยอยไปแล้วก็ไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมี เรือของทหารเรือลากไปนะครับจะไม่มีการพายนะครับส่วนน้องๆที่เป็นทีมนี้ครับก็จะอยู่ในเรือเนี้ยนะครับ นู่นแหละครับถึงเย็นเลยนะครับที่เสร็จพิธี ขบวนเรือถึง ท่าราชวรดิตนะครับ สวัสดีครับ เรามาดูเรือนะครับ โอ้ ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เขาจัดขบวนได้ จังหวะสวยพอดี เมื่อครู่นี้ฝนยังตกอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ หลังฝนตกนะครับ ท้องน้ำก็จะนิ่งมากเลยนะครับ ผู้คนเต็มไปหมดเลยครับ คนชะลอดูเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวไว้ถ่ายสุพรรณหงส์
รอถ่ายเรือสุพรรณหงส์อะครับ คนได้จังหวะดีครับพี่เขาบอกว่าวันจริงในบนสะพาน ไม่สามารถขึ้นมายืนบนสะพานได้ในหลวงท่านเสด็จด้วยนะครับ โอ้เรือสวยมากเลยครับ มุมนี้ก็สวยครับ เสียดายว่าจังหวัดแดดยังไม่ดีเท่าที่ควรถ้าแดดดีๆก็คงจะสวยมากเลยครับ ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อไม่นานนี้เองครับ ลำนี้ก็สวยครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ซ้อมเสมือนจริงครับ ฝีพายท่านก็แต่งตัวเต็ม ตามระเบียบเลยนะครับ เรือนั่นก็เรืออะไรพี่
อนันตลักขราช
อ๋อพี่ก็บอกว่าเป็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช สวยเลยทีเดียวครับ ส่วนมากในหลวงท่านจะนั่งตรงไหนอะครับเรือสุพรรณหงส์หรืออนันต์ครับน่าจะอนันต์ใช่ไหมพี่ งามทีเดียวครับ พระสุพรรณหงส์มาแล้วนะครับ